やっと見つけた気がしたんだ。たった一人の味方。何度伝えたって足りないよね、ほんとありがとう。
อ่ะก็บอกก็มาต่อดีกว่านะเราจะอัปเกรดปืนเสร็จแล้วมาคุณหนุ่มมานี่ทางนี้
เดี๋ยว
ทางนี้เว้ยอัพสูตรทำไม
อัปเกรดหลอดเลือดไง
อัพสูตรเหรอสูตรอีกแล้วเหรอสูตรอยู่นั่นนะอัพจะสูตรเออเอาไปโดนซะนี่โดนซะโดนละโดนไปละ
เลือดอัพ หลอดเลือดขั้นสามครับโชว์ เรียบร้อยครับหลอดเลือดขั้นสาม เป็นไงล่ะ
นี่เนี่ยมันเขี้ยวมันเขี้ยวมันเขี้ยวลากใส่ อ้าวไปเปิดวะ
ไป เอาไป
เอามาด้วยอะเอากล่องมาด้วยอะ
<laughs> เข้าได้ไหม
ไปเลยวะ
ด้านหน้าครับ เฮ้ยลืมเปลี่ยนปืนเดี๋ยวเดี๋ยวงานอีก
อย่านะอย่านะ
อ๋อไม่เป็นไรอันนี้ ปืนอยู่ข้างล่าง
เฮ้ยใครอะเพื่อนเราปะวะ เฮ้ยร่างอัปเกรดเหรอวะ
อะ
ร่างใหม่เหรอวะไอโคมอฟร่างใหม่เหรอ
เฮ้ยอยู่ไหนอีก ไม่ใช่เพื่อนเราปล่อยมันปล่อยแม่งฆ่าตายไป
โอ้ขอร้องของใหม่เหรอวะ โอ้โห
โอ้โหขอลองหน่อย
โอ้โห
<laughs> ขอลองหน่อย
กระทืบเอาของกระทืบ
อยู่วะ
เอ้ย เอาคุณหนูใช้ปืนธรรมดาเหรอ
เฮ้ย ปืนอัปเกรดนะครับไม่ใช่ธรรมดาขี้นะครับ
เดี๋ยวไล่กระทืบก่อน ทุกศพมีของอยู่
โอเคครับมันไม่ยอมให้อะไรมาก็
ไว้มีกล่องด้วยตรงนี้มีกล่องมีกล่อง
ไป ของผมเก็บแล้วครับลากมันมาเอง
อ้าว ตรงนี้มีมีศพมีศพเหรอไม่น่ามีอะไรแล้วว่ะแต่ตัว ทางไหนวะ
ทางนี้เหมือนนะมาหาของอะ ไม่มีอะไร
โซนเนี้ยโซนเนี้ย
ไม่มีของ
เอาเฮ้ยทางนู้นนี่มา
เดินทางมาหาของ
จัดการซะเรียบเลย เฮ้ย
เร็ว
เฮ้ย ไม่ตายเหรอไม่ตายเหรอ ช่วย <laughs> ไม่เถื่อนกันจังวะ เฮ้ย
ขโมยไปก่อน
อะไรไม่รู้เอามาก่อนอะ
โอ้โหโคไฟมีไหม
เฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ย
อ่า
<laughs> คนละอัน
ขุดเหมืองขุดเหมือง
อย่านะเว้ย
เฮ้ยมีของเจอของ
ไหนอะไรเจออะไร
นี่ ของใหม่ครับของใหม่
ไหนอะ ไม่เห็นได้เลยวะอ๋อได้แล้ว
ของ quest ได้หาเนี่ย ได้บอกว่าของ quest วะ
ไม่ใช่ของไอ้นั่นของอัปเกรด มาคุณหน่อย เฮ้ยเป็นไปได้ยังไงอะเอาเอาเอาไอ้นั่นใส่ไว้ในไอ้นี่หายเลย
นี่ ผมดูด
เยี่ยวจอบใส่ข้างในหายเลย แมงแมงเฮ้ยเฮ้ยโหมึงโผล่อย่างนี้เลยเหรอ
เฮ้ย โอ้
มึงโผล่อย่างนี้มึงบ้าปะเนี่ยมึงกล้าโผล่ตรงนี้ได้ยังไงฮะ มึงไว้เป็นใครอะรู้ไหมมึงกล้าโผล่อย่างเงี้ยตายแต่ทีแรกแล้วคุณหน่อย
โห เสียงปืน
ข้อหาทำให้ตกใจ นี่ตัวอะไรอ่ะ
อืม อะไรวะเบอร์ยี่สิบสาม โอ้โหเหยียบทีแฮกกันเด็ด
เอ้ยอะไรอ่ะ มันมันมันเหมือนคำสั่งอะไรอย่างอ่ะ
ลงบันไดครับ
เบอร์สามสิบสองเหรอ ผมว่านี่มันต้องเป็นไอ้นั่นสักอย่างแน่เลยว่ะบอสแน่ๆเลยคุณหนุ่ยถูกแช่แข็งอยู่อะ หลักสูตรเดิมอะของเกมพวกคอนท่าพวกนี้แน่นอน
ก็ตัวนั้นไง ที่เราเราฆ่ากันเมื่อกี้ตรงทานโล่งๆใหญ่ๆอ่ะ
เออ
เขียวว่าอะไร
เฮ้ยของว่ะ เฮ้ยของฟรี
เฮ้ยปืนใหม่เฮ้ย
ปืนใหม่อันนี้ของใหม่จริงๆ
ของใหม่ครับของใหม่
Hammer Frame มา
เลดด้วยเลดม่วงด้วย
ของเลดม่วง reload ก่อนแป๊บนึง เฮ้ยอะไรอ่ะ
ระเบิดโอ้โห
หัวกระจาย ไม่ไหวแล้วว่ะ หืมเอฟเฟกต์นี่แบบ เครื่องกูรับไม่ไหวแล้ว อุ้ย
อู้อู้อู้
อู้ เออคุณหนุ่ยคุณ slow ผมแล้วแมวอะไรเนี่ย
ใคร slow ไม่ได้ slow เว้ย
แล้วมันโดน slow อะไรวะ โอ้โหดูเลือดผมกูดูดูเลือดผม
โหดโหด เจ๋งอ่ะไม่มีหลอดเลือดอ่ะมาตะนี่หว่า
โอ้ยไม่มีเจ๋งบ้าอะไรล่ะ
ตะมาตะ
หาเรื่องตายที่เป่งเลย ของไม่ออกเลยอ่ะ เฮ้ยคุณหนุ่ยตรงนี้มีบ้านว่ะ
เนื้อหามันให้ไปบ้านตรงโน้นว่ะ โอ้ยของเพียบเลยว่ะ เพียบอ่ะ
เดินเก็บเดินเก็บเดินเก็บ
โอ้ยเลือดแม่งมีเยอะเก้าหลอด
มีเป็นสิบอะ มีเป็นสิบหลอดอะเออเก็บเก็บเถอะเดี๋ยวก็เดี๋ยวพอถึงเวลาแม่งไม่ไม่พอใช้อะ
นี่เนี่ยเดี๋ยวได้ใช้
ไอจังหวะเจอบอสไม่ได้ใช้อะคอยดูดิ เฮ้ยตรงนี้บ้านอะไรอะอ๋อไม่ใช่
ของเพียบเติมเลยของ
อะไรอะ ของเยอะดีจริงๆเลย ไป อะไรมันกรีดร้องเลย เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย
เฮ้ยมันสิงแล้ว
หูน่าเกลียดอ่ะ
มันสิงอีกแล้ว
หือ
โอ้ยเข้าหัว
เฮ้ย คุณหนุ่ยเชียร์ละ เฮ้ยมันถึงจะปืนได้ด้วยเหรอวะ
ไม่ตายเหรอฮะเออเออตายเหรอฮะเออตายเหรอฮะเออ เก็บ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 
กระตุกว่ะคุณหนุ่ย ไหนวะอะไรไม่ตายไม่ตายเหรอไม่ตายเหรอ
เออเออ ยายไม่ยายไม่สิงยายไม่สิงยายไม่สิง มันสิงอีกแล้ว
มันดิ้นได้ด้วยอะ
เออมันสิงมันสิงแล้ว อย่าให้มันสิงอย่าให้มันสิง
มันตายยังวะเนี่ยกูทืบใหญ่เลย โอ้ยกระตุกอะ
มันสิงได้
frame rate ผมรั่วกระจุยเลยตอนนี้คุณหนุ่ยไม่ไหวแล้วกระตุกมากโอ้ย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  เฮ้ยหายยังหายยังเออหายแล้วป่ะ
ฐานะผิดปกติ
เฮ้ยกระตุกว่ะคุณหนุ่ยกระตุกจริงนะไม่ไหวแล้ว โอ้ย มาดิ คอมเป็นอะไรวะอยู่กระตุก โอ้ยก็ใจแล้วมันกระตุกไอเวน
ไปพักมา
ไม่ใช่ มันคืออะไรอ่ะ มันเหมือนมังกรเลยอ่ะ
เออว่ะ ว่าใช่บอสว่ะ
นี่
เนี่ยคือเฮ้ย
ให้กูบวกไอ้นี่จริงเหรอ
เหมือนแมงป่องเลยหัวมันอยู่นู่นอ่ะ เห็นไหม
โอ้ยอย่าอย่าอย่าสนใจมันเลย เสียงอะไร
ไม่สนใจไม่ได้ครับ
คุณหนุ่ย อาร์ พี จี ยัดเลย
ยัด
ต
หนึ่งเม็ดู
ม
สองเม็ดสามครับกันพลาดครับ
ผมแหลกว่ะ อี เฮ้ยกระตุกว่ะครับ
อุ้ยบินอุ้ยอุ้ยบิน เฮ้ยมันสิงอีกแล้วมันสิง มันสิงมันสิง
เฮ้ยมันสิงผมว่ะ
เฮ้ยอุ้ยอุ้ย เงียบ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 
กระตุกอะโอ้ยกระตุกมากอะเป็นไรวะ อ๋ออยู่ๆก็หาย อยู่ก็ตุกใหม่แล้วมึงต้องการอะไรจากกู มันกระตุกอะกระตุกอะโอ้ยกระตุกโอ้ยแป๊บนึงคุณหน่อยเดี๋ยวมามันกระตุกมันกระตุกอะไรวะฮะ คีย์การ์ดหายอะ
ต้องเข้าทางนี้แหละ
ทางนู้นทางนู้นนู้นนู้น
เป็นแฮกแมนอยู่
สองคนนี้แพ็กแมน จัดไป
ดีนะยังไม่เจอ ที่แม่งต้องใส่รหัส เฮ้ย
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 โอ้คุณหน่อย
ลืมเปลี่ยนปืน
ผมบอกเลยว่าอย่าลืม
อุตส่าห์เอาปืนบอมไปข้างล่างกันนะ
ยังอุตส่าห์จะกด spacebar อีกเนาะ
โอ้ เลยไปเลยไป
เฮ้ย อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งลองออกก่อนลองออกก่อนค่อยใช้เปลืองเปลือง ศูนย์หมดว่ะ
เฮ้ยเห็บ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 หมาเห็บหมา
กระตุกอะไรนักหนาวะตรงเนี้ยผมอัดไม่ได้หรอตรงเนี้ย มาต้องไม่ต้องคุณหนุ่มไม่ต้องไปก็ได้มั้งตรงนี้ก็ได้ละ
ไม่ใช่มาเก็บกล่องเฉย เดี๋ยวเดี๋ยวมันมาแล้ว
When for partner
เฮ้ยโอ้ย
หากล่องมั่ง
เคลียร์นะ เคลียร์เคลียร์มา
สงสัยอ๋อขอโทษนะครับท่านผู้ชมที่กระตุกผมเลยเพราะอะไร
เออ
render ภาพไม่ทันครับบอกแค่นี้แหละครับ เอฟเฟกต์ไม่อลังการมากจริง
อือ
เอาไม่อยู่จริงครับ โอเค เฮ้ยอะไรเนี่ย
ต้องเอาปืนไฟฟ้ามาลองช็อตแบบเผื่อมันจะดิ้นดี
What the hell is นี่มันเหี้ยอะไรเนี่ย
ที่ไหนเนี่ย โดมอะไรเนี่ย
เหมือนเป็นที่ขุดเจาะสักอย่าง
แล้วก็ไฟส่อง
เฮ้ยนั่นมันของอะไร
ปืนใหม่
สไปสไปของใหม่ว่ะ
ไปก่อนค่อยครับ เฮ้ย เฮ้ย
Coring platform online. Attention all hands. Obstruction
Damn thing's stuck.
Please clear to resume drilling.
อะไรอ่ะ
เครื่องเจาะ น่าจะเป็นเครื่องเจาะสว่าง
น่ะ เหมือนเครื่องเจาะมากกว่า
ครับของกันครับของกันครับ
เดี๋ยวพักก่อนนะครับขอพักของแป๊บนึง
<laughs> โย
ครับผม่ก็มาต่อนะครับผมก็น่าจะหายอะไรขึ้นมานิดนึงนะผมนี่รู้สึกเป็นเครื่องขุดเจาะจริงเหรอครับมันเจาะหินนะครับ
นะ ให้เปิดครับหลุดสวิตช์อยู่ทางขวาครับ กดค้างครับ แล้วอย่ายืนขวางมันนะครับอย่ายืนขวางนะครับ
อ๋อสองฝั่งสองฝั่ง เฮ้ย เอ้ยคุณหน่วย
อย่าขวางมันครับ
โอ้โหเอฟเฟกต์กระจายมาก
โอ้โห
เฮ้ย Necromorph มา โอ้จะตายแล้วจะตายแล้ว Necromorph มา ช่วยหน่อยคุณหน่อยช่วยหน่อยโอ้ยผมโดนติดว่ะติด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 โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยเอฟเฟกต์มันอลังการเกินผมเอาไม่อยู่อ่ะ
อือหือ
อย่าโดนอย่าโดนมันมันบี้แล้วกันนะเว้ย
เฮ้ยมันมาทางนี้
เอ้ยโดดโดดหนีโดดหนีโดดหนี
เฮ้ยมันมาทางนี้
โอ้โหสโลได้ก็ไม่บอกแต่แรก
แล้วกด บี ครับมันให้ไปไหนครับ
เออคุณหน่วยผมงานเข้าแล้ว
นอนเหรอ
ผมอยู่มันในนั่นผมโดนในเนี่ยบี้อยู่กลางหัวเนี่ย
เติมเติมเติมพลังเติมพลัง
เติมพลังแล้วหยุดแม่งดิ เชี่ยแล้ว แม่งเอ้ยลำบากชิบหาย เชี่ยละ คุณหนุ่มผมต้านเอฟเฟกต์ไม่ไหวแล้วว่ะเอฟเฟกต์แม่งอลังการเกิน
ไปยังไงวะ
ทางไหนต่อวะเนี่ยไม่บอกสักคำเลยเว้ย
กดวีกดวี
ทางนู้นนี่ไงเจอแล้ว มันปิดอยู่อ่ะ
ต้องล่อมันมาทางนี้ ใช่เปล่าวะ
เป็นไปได้ ใช่เหรอวะแน่ใจเหรอ โอ้เอฟเฟกต์มันหนาเกินเอาไม่อยู่จริงๆนะ เออไปแล้วจริงด้วย
ไปอะไรมันมาแล้ว
ไม่ใช่แล้ว เออทางไหนกันแน่วะเนี่ย ทำยังไงวะ
มีไฟฟ้าไฟฟ้าให้กดเปล่าวะ
หาอยู่เนี่ย หรือว่า
มันเลื่อนขึ้นเลื่อนลงไปมานะเว้ยเนี่ย
มันหยุดทั้งอันเลยนี่หว่า
มันแค่มันแค่เลื่อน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 หน้าเลื่อนหลังเฉยๆเว้ย
หยุดไม่ไงเดีย
มันแค่เลื่อนหน้าเลื่อนหลังเฉยๆครับพี่ ข้างในข้างในข้างในแกนกลาง
หาทางหยุดมัน
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ผมคิดว่าคุณกันอะข้างในแกนกลางไม่มีอะไรเลยเฮ้ยนี่ไง ใช่เหรอวะ โอ้ยนี่ไง
เฮ้ย
เอ่ม you know
เอา คือ
มีเป็นมีไรเรา
มันคืออะไร
โอ้ยเดี๋ยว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 ขอเวลาแป๊บขอเวลานอกขอเวลานอกเฮ้ยโอ้โห
มันแค่มันแค่เลื่อนเลื่อนเลื่อนขึ้นตรงนะมันไม่ได้หมุนหาเรา
แล้วเราเสือกไปเดินเข้าทางมันเองใช่ไหม
เออ เราไปเจอมันเอง
เดี๋ยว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 หูกับปั่นหน้าหันแล้วมึง
แล้วล้มแล้ว
กูอัดไม่ไหวว่ะโอ้จะตายห่า
อย่ายิงสายตรงเป็นพอครับ
เฮ้ยเดี๋ยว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 โอ้โหอยู่ตรงหน้ากูเลย
อยู่ข้างๆไว้อยู่ข้างๆไว้
ไม่ได้ทำอะไรหาไม่เจอเลยเนี่ย
ตรงนี้เปิดได้ป่าวะเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะให้อยู่ตรงนี้หรือเปล่าวะ
เป็นไปได้
ให้อยู่ ให้อยู่ตามซอกนี้
เสียงอะไรดังเพลงอะ
ยิงข้างในไงเออข้างในจริงด้วยให้มันแตกแต่ต้องให้มันหยุดนะ แชร์แชร์อีกแชร์อีก ต้องแชร์ไว้อย่าให้มันกระจาย
โอเค
เติมเติมหลอดเติมหลอดไว้เติมหลอดไว้
หมดแล้วอ่ะหมดแล้วอ่ะหาที่เติมก่อน
อย่าให้มันกระจาย
เฮ้ย Key on the deck คืออะไรวะ เฮ้ยเดี๋ยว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 แป๊บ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 
รีบยิงรีบยิงเฮ้ย เฮ้ย
พลังหมดหรอแป๊บนึง เฮ้ยทำไมจอแดงทำไมจอแดง
โอ้โหมันกระจายแล้วมันกระจายแล้ว ทีนี้มันกระจายมั่วแล้วครับ หยุด
หยุดแม่งดี
หยุด อุ้ยอยู่ตรงหน้า
ผมหมดแล้วเนี่ยคุณหนุ่ย เฮ้ยหยุดก่อนโอ้โห ชี้หน้ากูเลย
เติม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 
ผมหมดแล้วคุณหนุ่ยทุนเติมดิ
คุณคุณหยุดคุณหยุดไอ้นั่นไว้คุณหยุดนั่นไว้ จัดการเอง คุณคุณข้าม เติมเติมเติมหยุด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 
เอ้ยหยุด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 
หยุดแล้ว
เอ้ยเดี๋ยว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 โอ้โหไม่เอ้ยคุณหนุ่ยผมกระตุกอ่ะการเข้าแล้ว
หยุดหยุดหยุดไม่ได้ แตกแล้ว แตกแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห
Detected.
เชื้อเพลิงเชื้อเพลิง
Drill core at fifty percent capacity.
จบยังวะ
ยังยังยัง
Resuming operations in five, four,
เออจบแล้วว่ะ เก็บของเลยครับ
three, two,
นับอีกแล้วคุณหนุ่ย
one. All hands, clear the deck.
เคลียร์ยังเคลียร์ยัง
โอ้รอบสามว้าวจอด
All hands, abandon drill. Abandon drill.
มันปล่อยชุดใหม่ออกมาแล้วปล่อยชุดใหม่แล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยไอ้นี่ออกมา
คุณหนุ่ยอามาดอน
อุ้ยตัวตัวที่เกลียดว่ะ
มันบอกว่านั่นอามาเกดอนแล้วอะ ช่วงสุดท้ายแล้วอะมันบอกช่วงสุดท้ายเว้ยแป๊บนึง
อุ้ยอีฟัน
โอ้โหเฮียอะไรเนี่ย
โอเคเรียบร้อย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดไม่ทัน โอ้เจ๊งแล้วใช่ไหม
เรียบร้อยแล้ว โอ้ย
โอ้โห เฮียแม่ง
มึงไม่ใช่หุ่นยนต์อะไรนะเว้ยมึงแค่เครื่องจักร
Fatal fault detected. All systems shutting down.
เหี้ยเหนื่อยนะเนี่ย
อ๋อ system shutdown แล้วโอ้โห
Jesus, I really thought that was it. <laughs>
ใครแม่งสร้างไอ้เฮียนี่ไว้เนี่ย
Yeah. Fuck this planet.
วิ่งเก็บของอะ
มีเสียงหัวเราะ
ของอย่างเยอะ
Let's get out of here.
หัวเราะแบบเออไอ้เฮียกูรอดได้ไง
เออ
Okay, Ellie.
เติมพลังงานมา โอเคโอเค
We're headed to the warehouse now.
หาอะไรวะ
Is everything okay?
กูไม่โอกับมึงเลยเนี่ย
Oh yeah, between this planet trying to kill us,
โอ้คุณหนุ่ยคอมผมแทบพัง อะ
your boyfriend hating me,
frame rate เมื่อกี้ เห็นเอฟ เฟกต์มีป่ะ
this has been a
เออ
wonderful trip so far.
Robert's not usually
ผมขอเปลี่ยน
คอมกระตุกเลยอะ
like this. I don't know why.
เปลี่ยนปืนก่อนปืนไฟฟ้าไม่ได้เรื่อง
Just let us fight it out, okay? One of us will win eventually.
ไม่โอเหรอ
ผมไปย้าย ปืนเอาอาร์พีจีลงล่างดีกว่า
Did you find the experiment?
Yes.
And?
เดี๋ยวผมมินิให้คุณอะเอา เปล่า
You'll just have to see it.
นี่เลย
Oh, good.
โหกระสุนหมดเกลี้ยงเลยว่ะ
กระสุนผมหมดนะไม่เหลือเหมือนกัน
สร้างเอาเลยก็ได้สร้างสุดเลยก็ได้ถ้าเกิดมันไม่พอจริง ผมมีกี่อันวะผมมีอยู่ยี่สิบอัน เอ้ยไม่ใช่ดิ มีเออยี่สิบห้าอันถูกแล้ว
damage เต็มแล้วเว้ยปืนใหญ่ เหลือลูกซองเลย
เฮ้ย กูกดดับทำไมวะเนี่ย
มาเรียบร้อยเซฟ
เอายาไหมยาเหลือเพียบเลย
ยาเพียบเลยมีแล้วมีเพียบเลย
อ่ะ
โอเคไปทางนู้น
กระตุกกว่าคุณหนุ่ยไม่ไหววะเดี๋ยวถ้าเกิดมันขึ้น save ปุ๊บบอกคุณว่าเดี๋ยวผมขอรีรีเครื่องแป๊บนึงไม่ไหวละ
ได้ได้
เครื่องจะเจ๊งเอาเนี่ย เอฟเฟกต์อย่างนั้นแม่งไม่ให้เตรียมตัวกันเลยทีเดียว
เจออย่างไรเข้าไปโอ้โห
อะไรเนี่ย
มีเละกับเละ
โอ้แต่กระตุกจริงเนี่ยไม่ไหวอะตอนนี้กระตุกมากเลยเนี่ย ปะ
ตรงนี้เหมือนมีอะไร
ปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยมันชัวโอ้ผมว่ามีอะไรแน่เลยที่กำบังเพียบเลย
ยังไงยังไงเสียงอะไร
เสียงผมกระทืบศพ
ปล่อยปีเตอร์ตรงนี้เหรอ
ปล่อยไปแล้ว ตรงไปทางเลี้ยวขวา
ไปแดกศพ ปล่อยปีเตอร์ให้แดกศพ
มาคุณหน่อย
กำลังไปครับ ไปไหน
ที่เก็บของ
มีของเหรอ
ไม่รู้อะ มันขึ้นมามีของให้เก็บ
นี่ไงอยู่นี่อยู่นี่ของอยู่นี่
เฮ้ยนี่ไง
ได้การ์ดว่ะ
ตรงนี้มีของเหรอ มันขึ้นในหน้าจอว่ามีของอะ
ผมเก็บแล้วได้หมดแล้วของอยู่ทางนี้ทางนี้อยู่นี่อยู่นี่ นี่ของอยู่ตรงนี้
เอ้ากดผิดเผลอกดปล่อยชิบหายละ ชิบหายแล้วปล่อยสองตัวเลยงามไส้
ปล่อยมันหาเศษ เศษอย่างอื่น
ปะ แหลกมากตอนเนี้ยท่านผู้ชมรับภาพชมชมภาพแหลกก็ขออภัยด้วยนะผมไม่ไหวจริง
มาขอตัวยัง
ฮะ
ของของ
หมดแล้วนะไหนอะ
เนี่ยตรงนี้
ไหนวะ
เอาไว้ดิขวามือ
โอ้ เกมนี้ความลับแม่งเยอะจริง
แล้วก็ไป
ไม่ไหวเลยความลับไม่ไหวจริง
รอให้มันกด save ก่อน
ไม่ไหวแหลกมากเลยตอนนี้จะตายหาเนี่ย ไม่ save ด้วย
Holy shit.
อะไรกันเนี่ย
Isaac, there you are. We're upstairs on the observation level.
What the hell is this thing?
บอสชัดๆเลยเนี่ย
Bad news, that's what it is.
Beautiful, isn't it?
อย่าเพิ่งให้สู้บอสได้ไหมวะขอ
The scientists called it the Nexus.
save ก่อน ได้ไหม
They thought these bigger specimens acted as conduits for the machine's
เอา เอาเอาเอา
ตรงนี้ล็อกไปไม่ได้
control signal, broadcasting it to the smaller forms.
เอาไปฝั่งนู้น
And that helps us how?
ไปเลยไปเลยไปเลย
มี ของไหม
Because I think they found the machine by tracking the signal upstream through nerve clusters inside the creature.
ไปเลยไปเลยไป เลยไปเลยตกไป
อันนี้อะไรเนี่ย
Oh, wait. We need to get inside that thing?
เตาพลังงาน
Yes!
เดี๋ยวต้อง
This is such a wonderful opportunity.
เอาเครื่องหมุนมาหมุน
Wonderful.
ผมว่าเดี๋ยวมันต้องมีต่อสู้บอส แน่ๆเลยแบบหมุนเตา
Son of a bitch is frozen solid.
ใช่ต้องเอาเครื่องหมุน
พลังงานเนี่ย
How do we get in?
แล้วก็
The scientists used heat exchangers.
น่าจะทำอะไรสักอย่าง
Let me try to ignite them.
เออ
No, no good.
ไม่ไม่ดี
There's probably a furnace on the roof.
เลย
If I can find it, I can get it running again.
นี่ดูไง
Isaac, be careful up there, all right?
โอ้มีปืนฉมวกอยู่ข้างบนว่ะ
ผมว่านี่มันบอสแน่ๆเลยว่ะ
ใช่เลย
ตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ย
save เอ๊ะ save แล้วแป๊บ
save แล้วโอ้พักก่อนโอเค
ตัด ร้อย save ก่อนโอเคเรียบร้อย
เฮ้ยถือว่าถือตัด part เลยดีกว่าว่ะคุณหนุ่ย
เออโอเคตัดได้เลยเดี๋ยวว่า
เดี๋ยวเจอกัน part หน้านะผมว่าจะมีอะไรนำเสนอต่อนะครับ
น่าจะเจอบอส โอเคอาจจะเจอบอสก็เป็นได้
กับเกม กับเกม Dead Space สามครับแล้วเจอกันครับ bye
ครับไปครับผม
ขอบคุณที่ติดตามรับชม และอย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะคะ